อ่านะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ถอดไฟแบกนะครับถอดไฟแบกตัวนี้นะครับนะ ต้องเปลี่ยนไฟแบกตัวนี้นะครับแล้วก็หาเบอร์ของมันนะครับเบอร์ของมันอยู่ในนี้นะฮะ อ่าตอนนี้ ที่การถอดไฟแบกนะไฟแบกเนี่ยนะ อ่าบางตัวนะครับอ่ามันจะย้ำนะฮะ มันจะย้ำตาไก่ไว้นะครับนะถ้าเราถอด ถอดไม่ดีนะมันถอดไม่ออกหรอก อ่าถอดไม่ดีเนี่ยก็ถอดไม่ออกคือถอดไม่ดีเอาถอดไม่ออกคือหมายความว่าไงอย่างเงี้ยมันย้ำตะกั่วตาตาไก่ไว้เนี่ย นี่นะครับมันย้ำตาไก่ไว้เนี่ยตัวนี้ย้ำไว้ อ่าเนี่ยย้ำไว้ย้ำตาไก่ไว้นะครับเนี่ยอันนี้อ่า วิธีการดูดวิธีการดูดตะกั่วหรือวิธีการถอดอุปกรณ์นะครูก็สอนไว้แล้วนะครับนะ อ่าแล้วก็นี้นะครับพวกนี้มันย้ำตาไก่นะครับมันจะย้ำตาไก่ไว้ อ่าย้ำตาไก่ไว้ที่ดูดเราก็ต้องใช้แล้วฮะ ที่ดูดตะกั่วนะครับนะ แต่ถ้าเป็นนะฮะเป็นพวกขา ไอ ซี พวกเนี่ยนะครับขา ไอ ซี พวก ขา ไอ ซี พวกเวอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะขา ไอ ซี อย่างงี้นะครับ ไอ ซี เวอร์ที่บัตจีไปแล้วนะฮะอ่าเราใช้สายชีนนะครับสายชีน สายชีนเนี่ยนะครับดูดมาวิธีการดูดครูก็สอนไปแล้ว แต่ถ้าถ้าเป็นอะไรครับย้ำตาไก่อย่างนี้นะครับย้ำตาไก่อย่างนี้เนี่ย อ่ามีตาไก่อยู่นะครับก็คือเราดูนะอ่านะฮะ อ่าเดี๋ยวฟุบ นี่นะครับดูดไม่ออกนะครับเนี่ยมันมีตาไก่อยู่นะครับ ดูดเนี่ยดูดไม่ออกก็เนี่ย เนี่ย นะครับดูดไม่ออกเนี่ย อ่าแต่ถ้าไม่มีตาไก่เนี่ยดูดออก อ่านี่ก็มีตาไก่ย้ำตาไก่หมดเลย นะย้ำตาไก่หมดเลยนะครับตอนนี้ นะวิธีจะดูดก็คือนะฮะอ่าวิธีดูด อ่าแล้วก็ใช่แล้วฮะนะอันนี้ก็คือเราดูดตะกั่วเก่าเนี่ยอันนี้ก็คือยำตาไก่นะครับเราดูดตะกั่วออก อ่าแล้วก็เร่ง speed หน่อยนึงนะให้มันนั่นหน่อยนะครับเดินหน่อยนึงปุ๊บก็แหละ อ่าค่อยๆดูดออกมาอย่างนี้ อ่าแต่ตอนนี้นะครับนี้ตะกั่วเก่ามันใช้งานไปแล้วเนี่ย นะตะกั่วเก่ามันใช้งานไปแล้วเนี่ย นะ เราก็ต้องแล้ว เอาตะกั่วเก่าตะกั่วตะกั่วเก่าตะกั่วใหม่นะโบ๊ะไปเลย อ่าคือให้ ให้ตะกั่วเก่ากับตะกั่วใหม่มันผสมกันนะครับมันจะดูดง่ายกว่าเพียวๆอ่าดูดง่ายกว่าเพียวๆก็คือดูดดูดง่ายกว่า ตะกั่วเก่านะครับก็เอามาผสมกันแหละอ่า อ่านี่นะฮะ อ่าอย่างนี้อ่าค่อยๆนะครับ อ่าดูนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะตะกั่วกะอ่าตะกั่วใหม่โบ๊ะเข้าไปเลย อ่า อ่าแล้วแต่เทคนิคนะครับใครจะนั่นก็แล้วแต่นะฮะ ไป อ่าถอดค่อนข้างยากหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะ นะต้องเป็นที่ดูดตะกั่วดีๆหน่อยนะครับนะดีหน่อยถึงจะออก อ่า อ่าปึ๊บ อ่า นี่ นะฮะ นะครับมันจะออกไม่หมดนะเดี๋ยวค่อยๆเก็บทีหลังนะครับตอนนี้นะฮะ เพราะตะกั่วเก่านะถ้าเราไม่เอาตะกั่วใหม่ดูดเข้าไปเนี่ย นะตะกั่วเก่าเนี่ยมันเป็นมันคือมันเสื่อมคุณภาพแล้วนะนะครับมันก็ไม่ค่อยนั่นนะและอีกอย่างหนึ่ง นะมันดูดไม่ค่อยดีอีกอย่างหนึ่งอะตะกั่วที่ใช้บางทีไอ้นี่เป็นตะกั่วด้านนะครับเนี่ย ตะกั่วด้านค่อนข้างจะ ดูดยากออกมานะครับต้องใช้ตะกั่วใหม่ผสมเข้าไป อ่าแล้วก็ค่อยๆดูดอย่างนี้นะครับนะดูดไปเรื่อย นะหัวแรงไอ้ไม่ใช่หัวแรงไอ้ ตัวดูดมันไม่ค่อยดีนะครับตัวนี้นะใช้งานมานานแล้ว นะนี่นะครับ ค่อยดูดอย่างนี้ นะ ดูดครั้งเดียวไม่หมดแล้วครับนะค่อยๆดูดนะค่อยๆตัวนี้นะตัวนี้ด้วยเนี่ย อ่าตะกั่วใหม่โปะเข้าไปเลย นะ แล้วก็แล้ว ตะกั่วด้านนะครับกด นี่ อ่าบางทีนะครับบางทีตัวนี้นะฮะมันเต็มแล้วนะครับนะเต็มแล้ว อ่าเต็มแล้วก็ต้องทำการแล้วฮะ อ่าทำความสะอาดนะครับ มานะฮะอย่างนี้ อ่าแล้วนี่นะฮะเนี่ย อ่าบางคนไม่รู้นะก็โดดไปเรื่อยเนี่ย แล้วต้องเอาแล้ว เอาตะกั่วพวกนี้ออกเนี่ยมันแผ่นเลยเนี่ย เนี่ย นะครับนะเป็นแผ่นเลย ถ้าแมวออกก็ไม่ติด นะครับนะบางคนไม่รู้เนี่ยแล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ นะนี่นี่เหมือนกันนะครับนะ ครับก็ทำความสะอาดตรงนี้นะครับนะเอานี่ออกให้หมดเลยนะครับนะแล้วก็เนี่ย แปรงเรื่อยขัดขัดตรงนี้ให้มันแล้วนะลูกยางมันเนี่ยเป็นลูกยาง ถ้าเป็นที่ดูดตะกั่วธรรมดานะครับนะ อ่ามันก็จะใช้ได้ไม่นานนะครับเป็นของฮาโก้นะครับใช้ได้นานนะครับตัวนี้นะคือของดีหน่อยนะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับนะแล้วบางทีมันติดตรงนี้นะครับนะ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ปุ๊บนะ ก็กด อ่ากด อ่า ตัวนี้นะครับดูด อ่าค่อยๆดูดนะครับนะใจเย็นๆนะครับจะดูดค่อนข้างยากหน่อยนะครับตัวนี้ อ่าแต่คืออย่าลืมเราอย่าลืมเอาตะกั่วใหม่ย้ำเข้าไปอีกหน่อยนะครับ อ่าต้องให้ตัวนี้แล้วมันเดือดก่อนนะครับเนี่ยร้อนก่อนนะครับอ่าบางคนนะใจร้อนนะครับ อ่าไม่ออกหรอก อ่าบางทีต้องดูดหลายๆครั้งหน่อยนะครับ อ่า ยังไม่ออก อืม อ่าแล้วก็ค่อยดูดอย่างนี้ไปนะครับตอนนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะอ่าค่อยๆดูดเก็บไปนะครับนะ อ่านี่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับที่การดูดตะกั่วโดยใช้ อ่า ที่ดูดตะกั่วอ่าถ้ามันเต็มปุ๊บนักศึกษาก็เนี่ย อ่าเนี่ยปุ๊บมาได้เนี่ย เราจะดูตรงนี้นะครับนะว่าจะเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับ อะไรตรงนี้รูมันจะตันนะครับ อ่าทำความสะอาดด้วยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับนะไอ้รูใหญ่ๆนะครับอ่าตะกั่วที่มันใหญ่ๆเรารูดออกเกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้ส่วนเล็กๆเนี่ยเราก็อะไรฮะ อ่าเรามาเก็บงานนะครับเก็บชิ้นงานนะครับแล้วก็ค่อยดูดนะครับบางคนใจร้อนนะครับดูดครั้งเดียวน่ะมันไม่หมดล็อก อ่าต้องดูดตามอีกสองสามครั้งนะครับ อ่าไอ้ส่วนที่มันติดยึดอยู่นะครับนะค่อยๆนั่นนะฮะ อ่า เนี่ยทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ใช้เวลานานหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเธอค่อยๆนะฮะโยกนะครับนะโยก อ่าโยกมันจะดุดหลุดเปาะออกมาเลยนะครับ อ่า อ่าอันนี้แล้วก็นะฮะ โยกช่วยหน่อย นะครับโยกช่วยหน่อยนะครับ นี่แล้วก็นะฮะ อ่า เนี่ย อ่า นี่วิธีการดูด ตะกั่วที่ย้ำตาไก่นะครับตอนนี้ แล้วก็ออกมาแล้ว นี่นะครับ นี่ไฟแบกนะครับเบอร์มันก็ตามนี้เลยนะครับนะเบอร์มันแค่นั้นนะฮะ อ่านี่นะฮะเบอร์มันนะครับนะ เอ เอ นั่นนะฮะนะเบอร์ เอ เอ ยี่สิบหก นี่นะครับเบอร์ของมันเนี่ยแล้วก็นั่นได้เลยนะครับนะเวลาไปซื้อแล้วก็นะฮะ อ่า นี่ที่เรา อ่าดูดออกมาแล้วนะครับอ่านี่ก็คือไฟแบก ตาไก่ที่เขาย่ำอยู่นะครับเนี่ยดูปิ้นนะครับที่ย่ำตาไก่ นี่นะฮะอ่าที่ย่ำตาไก่นี่ อ่า แล้วเวลาถอดเปลี่ยนนะครับนะถอดเปลี่ยนอะไรก็นะครับนะอย่างที่ครูสอนนะครับไฮโวลต์นะถอดแบบไหนนะครับไปดู YouTube ของเขาเขาแล้วกัน อ่า อ่าตอนนี้เรามาดูนะครับวิธีการถอดนะครับสายสกรีนกับสายโฟกัสนะครับ อ่าสีส้มกับสีแดงนะครับอ่านี่เราแกะฝามาแล้วนะครับ อ่าแกะฝามาแล้วอ่าสีแดงจะเป็นชุดสกรีนตัวนี้ สีแดงจะเป็นชุดโฟกัสโทษทีนะครับอันนี้จะเป็นชุดสกรีน อ่าเวลาถอดออกมาเนี่ยนะครับดึงนี้ไม่ออก นะครับไม่ออกหรอก ดึงนี้ตายก็ไม่ออกนะครับพังเลยล่ะอ่าเราจะมีนะฮะตัวนี้นะครับนะแล้วก็กดนิดนึงนะครับนะกดนิดนึงปุ๊บเนี่ย อ่าดึงมาได้ละอ่าเราจะเปลี่ยนนะ อ่าส่วนตัวนี้นะครับอ่าเราก็ต้องบัดกรีออกนะครับบัดกรีตัวนี้ อ่าบัดกรีตรงขานี่นะครับนะ บัดกรีมาเลยนะครับนะบัดกรีมาเลยฟึบ เนี่ยแบตจีมาแล้วปุ๊บ อ่าแบตจีมาเลย อ่านี่ก็คือแล้วฮะ ดึงออกมาเลย อ่าดึงออกมาเลยปุ๊บอ่าแบตจีแล้วปุ๊บเนี่ยมาแล้ว อ่าส่วนนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นนี้นะครับอ่าเราไปเปลี่ยนก็ทั้งชุดเลยนะครับ อ่า จดเบอร์ไปก็ได้หรือยกไปทั้งตัวเลยก็ได้นะครับ อ่านะครับเวลาถอดจุ๊บไฮโวลต์นะครับนะแล้วก็ใช้นี่นะครับเนี่ยนะ อ่าใช้ปากคีบกันไฟมันนะช็อตนะครับนะแล้วไอ้ตัวเนี้ยไปคีบตรงกาวนะครับนะเนี่ยคือแล้วไปคีบตรงกาว อ่านี้ไปดู YouTube เก่าๆก็ได้นะครับนะ กาวตรงไหนก็ได้แล้วตัวนี้นะครับนะแล้วก็แล้วฮะ ใช้ตัวนี้นะครับนะอย่างเนี้ย เข้าไปเลยอย่างเงี้ยแหละปุ๊บนะจับนิดหน่อยนะอ่าตอนนี้ ไฟมันหมดแล้วนะครับ spark นี้นะครับนะจิ้มตรงนี้เนี่ย ปุ๊บนะครับแล้วก็เอาออกมา นี่นะฮะอ่านี่ก็คือนะฮะ อ่าให้ไฟเนี่ยมันลงกราวนะครับเวลาใส่ก็ อ่าเวลาใส่ก็นะฮะค่อยๆเอียงใส่นะครับ อย่างนี้นะฮะอ่า นี่นะฮะอ่าตอนนี้ก็คือแล้วได้ไฟแบกมาแล้วนะครับที่เราเปลี่ยน อ่าเราจะไปเปลี่ยนนะครับนะเราถอดจะเปลี่ยนนี่นะครับไฟแบก อ่า นี่นะฮะ